สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by Korea วันนี้พาเพื่อนๆมาชมวิธีเตรียมอาหารไหว้บรรพบุรุษในช่วงเทศกาลชูซอกนะคะ ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวไปชมด้วยกันเลยค่ะ ในช่วงเทศกาลนี้ก็จะมีวันหยุดยาวประมาณ สี่ห้า วันนะคะ คนที่ทำงานในเมืองเขาสามารถกลับต่างจังหวัด เพื่อกลับบ้านทำบุญกันนะคะ แล้วก็ได้ซื้อของขวัญมาฝาก ผู้ใหญ่เพื่อเป็นการขอพร ในวันเทศกาลค่ะ ก่อนไหว้หนึ่งวันก็จะมีการเตรียมอาหารไว้ล่วงหน้าก่อนหนึ่งวันค่ะ ผู้ที่มีหน้าที่ในการทำอาหารเตรียมอาหารทั้งหลายก็จะเป็น ลูกสะใภ้นะคะ ลูกสะใภ้นี้ อยู่ไกลเท่าไหร่ก็ต้องกลับมานะคะ เพื่อที่จะมาทำอาหาร ไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษค่ะ บางบ้านก็ เขาบอกว่า สำหรับคนเกาหลีนะคะ ก็มีการหย่าร้างในช่วงเทศกาลนี้ก็เยอะนะคะ เพราะว่าในการทำอาหารทำทั้งวันเขาก็เกิด ทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวนะคะ ก็แทนที่จะได้บุญกลับได้บาป แล้วก็ก็มีเยอะนะคะในช่วง เทศกาลค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะก็จะสะดวกสบายมากนะคะ เพราะว่าถ้าบ้านไหนไม่อยากทำอาหาร ในตลาดเขาก็มีจำหน่ายนะคะ อาหารที่ใช้ไหว้บรรพบุรุษ หรือจะสั่งทำเป็นชุดมาให้เลยก็ได้ค่ะ สำหรับวันไหว้บรรพบุรุษนะคะ ก็จะเป็นช่วงเช้าวันถัดไปนะคะ เขาก็จะไหว้เสร็จแล้วก็จะกินอาหารรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ในยุคเก่าๆนะคะ นานๆเจอกันทีเขาก็จะมีการละเล่นต่างๆนะคะ เพื่อให้ความสนุกสนาน มีเงินมาเดิมพัน อย่างเช่นการเล่นยุทโนรีนะคะ สำหรับอาหารหวานคาวที่ใช้ ไหว้ก็จะเป็นพวกทอดเนื้อปลานะคะ เนื้อปลาทงเทนะคะ ที่ เป็นปลาทะเลน้ำลึกค่ะ ที่ชุบแป้งทอดนะคะ แล้วก็ทรงเพียรนะคะ ที่ใช้ ไหว้ในช่วงเทศกาลชูซอกค่ะ ขนมทรงเพียรนี่เขาจะทำมาจากข้าวนะคะ แล้วก็มีไส้ มีไส้หวาน ไส้ ที่ทำจากถั่ว หรือทำจากงานะคะ ทำหลากหลายสีสันดูแล้วชวนรับประทานค่ะ สำหรับอาหารที่ใช้ไหว้นะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป ในแต่ละท้องถิ่นค่ะ สำหรับวันนี้ก็จะทอด สองสาม อย่างด้วยกันนะคะ เนื้อเนื้อปลาชุบแป้งทอด แล้วก็ ปลาหมึก ชุบแป้งทอด แล้วก็ พวก พืชผักที่เอามาเสียบ เรียงในไม้นะคะ เอามาทอดนะคะ และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเต้าหู้ทอดนะคะ ก็จะทอดด้วย ไฟอ่อนๆ เพื่อให้ออกมา สีเหลืองๆน่ารับประทานนะคะ และนี่ก็เป็นอาหารที่เราทำไว้เตรียมไว้ เพื่อที่จะ ทำการไหว้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ ทำหลายอย่างด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้เช้าก็จะจัดเตรียมตั้งโต๊ะนะคะ เพื่อที่ จะทำการไหว้ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ ก่อนจากก็ช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ